สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าสาวค่ะ เป็นสาว เอ ไอ ไปดูเรื่องราววันนี้กันค่ะ
ข้อแรกนะคะ ต้องรู้ก่อนว่าดินแข็งหรืออ่อน แล้วตั้งระยะผาน ให้เหมาะสมค่ะ ดินแข็งอย่างวันนี้ ต้องปรับผานให้มีระยะขยับได้เล็กน้อยค่ะ ส่วนกลมๆนี้ เรียกว่าจานไถ ผาน คือทั้งชุดนี้ค่ะ ปุ้ง พร้อมแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ เรื่องรถไถมีรายละเอียดมาก ถามผู้รู้ใกล้บ้านเพิ่มเติมนะคะ
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง Rai5Dao ด้วยนะคะ
Rai5Dao ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล แอท Rai5Dao